ครั้งหนึ่งในป่าใหญ่มีลูกหมาน้อยตัวหนึ่งชื่อ น้องดิน ที่ชอบเล่นและวิ่งเล่นกับเพื่อนๆในป่าทุกวันมันจะสนุกสนานกับการวิ่งไล่จับและกระโดดเล่นกับเพื่อนสัตว์อื่นๆ อย่างมีความสุข วันหนึ่งในขณะที่น้องดินวิ่งเล่นอยู่ในป่ามันได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือมาจากลำธารใกล้ๆมันรีบวิ่งไปตามเสียงและพบกับน้องนก ที่ติดอยู่ในกิ่งไม้เหนือสายน้ำน้องนกบอกว่า ช่วยด้วยค่ะ ขาของฉันติดอยู่ที่กิ่งไม้ฉันไม่สามารถบินไปได้ น้องดินมองไปรอบๆแล้วเห็นก้อนหินขนาดใหญ่ ที่สามารถใช้ยกกิ่งไม้ขึ้นได้แต่ก็รู้ว่ามันเองไม่สามารถทำได้คนเดียวน้องดิน จึงคิดขึ้นได้ว่ามันควรจะขอความช่วยเหลือจากเพื่อนๆในป่า น้องดินจึงวิ่งไปหาคุณเสือและคุณกวางบอกเรื่องที่เกิดขึ้นคุณเสือ และคุณกวางตกลงจะช่วย โดยใช้ขาของคุณเสือยกกิ่งไม้ ให้สูงขึ้นจนพ้นจากขาของน้องนก ในที่สุดน้องนกก็หลุดออกจากกิ่งไม้ได้และบินขึ้นไปในท้องฟ้าอย่างมีความสุขขอบคุณน้องดินคุณเสือและคุณกวางที่ช่วยเหลือมัน
ข้อคิดจากนิทานเรื่องนี้ ความซื่อสัตย์และน้ำใจเป็นคุณธรรมที่สำคัญการช่วยเหลือเพื่อนหรือผู้อื่นในยามที่พวกเขาต้องการจะทำให้เรามีความสุขและเพื่อนที่ดีในชีวิตการทำดีไม่จำเป็นต้องมีความสามารถพิเศษแต่ต้องมาจากใจที่ซื่อสัตย์และจริงใจ